สวัสดีค่ะ สาวหวึ่ง Channel นะคะ วันนี้สาวหวึ่งพามาชมท้องทุ่งนาที่ซอยวัดบัวโรยจ้า เป็นนาปังนะคะเนาะ กำลังงาม ลมหนาวหนาว เห็นอยู่ไกลๆ พุ้นก็ต้นมะพร้าวน้ำหอมเด้อค่ะ เป็นแถวเรียงรายกันอยู่ในคูนานะคะเนาะ บรรยากาศสดชื่นมากๆ เลยค่ะ ลมเข้า ลมพัดใบข้าววิววิว ส่วนด้านนี้ก็เป็นสวนนะคะ เป็นสวนมีกล้วย อันนี้น่าจะเป็นอ้อยดำนะคะ มีกล้วยมีมะพร้าวค่ะทุกคน กับบรรยากาศลมหนาววอยๆ อุ้ย หลุดมือ กล้องสิหลุดมือ เข้ามาชมแล้วกดไลค์กดติดตามให้สาวหวึ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวหวึ่งทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกๆ ท่านนะคะ คลิปนี้สาวหวึ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า